สวัสดีครับเพื่อนๆนี่คือการทำไฟฉุกเฉิน หรือไฟผ่าหมากที่เรียกกัน สำหรับรถรุ่นเก่านะครับที่ไม่มีไฟฉุกเฉินแถมมาให้ เราสามารถ ตัดต่อ แล้วก็สามารถสร้างให้มันมีไฟฉุกเฉินขึ้นมาได้เพิ่มสวิตช์เข้าไปหนึ่งตัวก็เพียงใช้งานได้แล้วนะครับสวิตช์ก็เราก็เอามาทำไว้ที่แฮนด์นะครับ นะฮะใกล้ๆกันนะ แล้วก็ ติดข้างหน้าข้างหลังนะครับ ข้างหน้าข้างหลังติดเหมือนกันหมดเนาะ แยกไฟท้าย นะครับ เลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาแยกกันอ่า แยกกันนะครับ ไม่มีปนกัน ครับ อ่า เลี้ยวขวาติด ปรับความเร็วได้ด้วยนะครับ รุ่นนี้ปรับความเร็วได้ด้วย อ่าแต่ว่าก่อนปรับความเร็วเราต้องจูนให้ดีก่อนว่าเราจะเอาความเร็วประมาณไหนนะครับ แล้วเราก็ค่อยติดตั้งอ่าผมต้องการความเร็วเท่าเดิม อ่าเนี่ยครับ แกรนด์ฟีลาโน่ตั้งแต่ปี สองพันสิบสี่ นะครับ รุ่นเดิมรุ่นแรกสามารถทำเป็นไฟผ่าหมากได้นะครับในงบไม่เกินหนึ่งร้อยบาท ครับผม